พุทธศาสนาจนเป็นที่ประจักษ์ดีของเหล่าพุทธศาสนิกชน ด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า นี่แหละท่านจึงบอกว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอมตะ เพราะธรรมะนี่เป็นสิ่งที่มีค่า จึงมีบทกลอนที่ว่า ธรรมะนี่คือแสงทองส่องชีวิต ธรรมะช่วยดวงจิตให้สูงค่า ธรรมะช่วยชีวิตให้พัฒนา ธรรมะช่วยนำพาให้ก้าวไกล ธรรมะคือญาณวิเศษอันเลิศล้น ธรรมะคือเครื่องพ้นทุกข์สงสาร ธรรมะคือเครื่องพ้นจากหมู่มาร ธรรมะคืออาหารของจิตใจ นี่แหละที่เราเดินทางมาในวันนี้ก็ด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสเอาไว้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ บางคนนี่ไปงานชาปนกิจศพ ไปฟังพระท่านสวดพระพิธรรม ไปงานบำเพ็ญกุศลศพ ถามว่าได้อะไร อาตมาก็มีการสอบถามไปยังพี่น้องที่เป็นญาติโยมว่าโยม ไปงานศพคุณโยมได้อะไรบ้าง สงสัยยายคงจะตอบแบบเป็นอีสานพื้นบ้านผู้เฒ่าผู้แก่เรา ท่านก็ตอบว่าหนึ่ง ได้ไปดูได้ไปดูอายุผู้ตายมาแทงหวย สอง ได้ไปกินข้าวฟรี สาม ได้ไปเล่นไพ่ไฮโลว่างั้นยาย นี่คือสิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ท่านบอกอาตมาด้วยความซื่อของท่าน แต่ที่จริงแล้วการไปงานศพหรืองาน ประชุมเพลิงพระเถระนั้น เราเพื่อไปเตือนสติของตัวเองว่าอย่าได้ประมาท ในการดำเนินชีวิต เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนผู้ที่ตายไป พระพุทธเจ้าเราในคุณโยมท่านจึงตรัสสุภาษิตก่อนที่พระองค์จะเสด็จขัน ปรินิพพานไปว่า หันดดานิภิกขเวอามันตยามิโววยธรรมาสร้างข้าราอัปปมาเดนะสัมบาเทถะเป็นต้น ท่านบอกว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปสังขารมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เธอนี่จงยังสังขารนี้ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิดนี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นการได้มางานศพ หลายคนบอกว่ามาฟังพระท่านสวดพระพิธรรม การสวดพระอภิธรรม พี่น้องชาวบ้านเรา ก็จะมักเข้าใจว่าเป็นการสวดให้ผู้ตายฟัง เพราะบางทีครูบาอาจารย์ท่านเทศน์ ท่านแสดงธรรม ท่านไม่ได้เกริ่น ให้ญาติธรรมได้เข้าใจว่าที่พระพุทธเจ้า ท่านตรัส พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์โปรดพุทธมารดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตรัสว่าพระอภิธรรมนี่เป็นยอดธรรมที่สูงสุด ก็คือมี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่หมวดของพระอภิธรรมนี้ที่พระพุทธเจ้า เสด็จโปรดพุทธมารดา ก็มีอยู่ สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ เนื้อความสำคัญของการมาฟังสวดพระอภิธรรม ท่านบอกว่ามาสวดให้ผู้เป็นฟัง ไม่ได้มาสวดให้ผู้ตายฟัง คนที่มาฟังการสวดพระอภิธรรมนั้น เพื่อบ่งบอกว่าเตือนตัวเอง ให้ทำบุญอย่าประมาท ที่พระท่านสวดว่ากุศลธรรมา อกุศลธรรมานี่เป็นต้น กุศลธรรมาคืออะไรคุณโยม ก็คือการให้สร้างบุญกุศลหนึ่ง สร้างอะไร หนึ่ง การไม่ทำบาปทั้งปวง สอง การยังกุศลให้ถึงพร้อม สาม การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว เอตังบุทธานาสาสนันติ สามอย่างนี้ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่คือการสร้างบุญกุศล เหมือนองค์หลวงปู่ใหญ่ท่านเทศไปในภาคเมื่อคืนว่า การจะสร้างบุญต้องอยู่ที่สองประการ นั่นก็คือดูลมเข้าออกก็เกิดเป็นบุญแล้ว เหมือนวันนี้พี่น้องได้มาบูชา คุณขององค์หลวงปู่หนู ก็ถือว่าเป็นการสร้างกุศลแล้วในกุศลธรรมมา มีการให้ทาน มีการได้รักษาศีล มีการมากราบไหว้องค์หลวงปู่ที่เป็นพระ
แต่บอกว่าจะมาเด้อว่าซั่นดอก อยู่เบียดกันไปจะมาว่าซั่นมีปัญหาก็มาโลดบ่เป็นหยังมีปัญหาเด้อ เป็นหนังสือกฎหมายเป็นหนังสือกฎหมาย ที่เขาบอกให้น้ำใจกันบ่บ่ฟังเจ้ากฎหมายบ่เสีย เสีย มันบ่ได้เบิ่ง อืม เอาคนนวดด้วยใช่ไหม เออนวดคนมุ่น บ่บอกว่าซั่น เออท่านเมื่อไหร่จน
อาจารย์
ก็ ใช่
เขาก็บ้านเขาก็กาแฟแบบนี้สาระ
ว่า จะพอน้ำปลาหวานหวานโอ้ท่านชอบเรื่องว่าท่านเลย
คันโดนจังไดก็คือแล้วว่าติ
เออ ต่างไปยังบ่ธรรมดาคนต่างไปยัง
คันบ่ใหญ่ดีเฮ็ดบ่ได้
บุญมาหลายผมหลายวันนี่ไปยังธรรมดา ผมยอมทุกมันตามพาได้อยู่ ผมบ่เก่งกัน
ว่า
ว่าโอ้เก่งเก่งเก่ง
เรียนหมอ พ่อมา
อืม
ตอนพ่อน้ำที่เขาไป
เนี่ย เอาโนถึงแล้ว
เรียนฮอดโรงพัก
เอาโนพัก
ตำรวจก็ไปหาแต่ตำรวจ
อันบอกว่าจะห้อง ไปจะห้อง ว่า
เจ้าคุณไว้เจ้าคุณไว้สิมีโอกาสได้แล้วท่านเจ้าคุณ
ทำบ้านเรากันหรอเอาเรียกว่า ว่าก็ก็มาเมื่อไรก็บอก
ว่าดึงหนวดมาหนวดเนี่ย
มาเมื่อไรมาเมื่อไร
บ่อยากมาเฮ็ดซื้อของให้เฮาเนี่ยซั่นดอก
สองมือได้ครับ สองมือแล้วผม
เอาเมื่อไรบอก นั่นสิเดี๋ยวคนบอกดีแต่เขาดึงมาเดี๋ยว
เอิ้นได้หรอครับ ไปได้ไปครับ
อันนั้นนะหมอนั่นแม่น พัฒนาคือปลัดหลวงพ่อน่ะอยู่ ผู้วนหนูท่าทักหนามันเนาะ
ผู้ใด
พ่อ
หลวงพ่อ
เจ็บพ่อเนี่ย
ฐานะหลวงพ่อ
ฐานะหลวงพ่อเจ็บพ่อ
หลวงพ่อ
ปลัดบุญทวีเห็นบ่
เออ
เป็นยังครับ
มันตีขนาดเลยนะมัน
เป็นจังไดครับคือว่าเกิด
อ๋อเมื่อผมมาจะเว้า ที่ไหนบ่บ่จักจะเว้าว่า มันไม่ผมก็บอกเองว่าว่าเลี้ยงอ่ะ ไปกินนั่นแหละผมว่า อ่าเรียกอยู่ล่าแล้วเจ้าคณะภาคบ่ให้ล่า ผมก็เลยถามไปแล้วภาคว่าโอ้ยคำมันล่าผมจะตีฉลองคนเหรอมันล่าผมผมว่า ผมฉลองผมให้ มันบ่เห็นมันถึงแก้วนะ
แสดงว่าปล่อยเขา
เขาคือเล็กเนี่ยนะกับไปบอกซื้อ เออเพราะว่า ผมนี่กับหลวงพ่อที่ยังบ่ได้ฟังเบิดผมว่าบ่มีปัญหาบ่แม่นบ่แม่นเด้อ อาจารย์บ่จักบ่จัก มันมากัน
เป็นไรเป็นไร
คันคันแม่น
ตกลงว่าที่ที่เด็ดครูบาอาจารย์
คันว่า ล่าเนี่ยที่เลี้ยงฮอด กาฬสินธุ์
หลวงพ่อภาค
ก็ผ่าน
เพิ่นเพิ่นได้อยากไปล่าบ่
เอี้ย
ครับ
โอ้
อาจารย์
เฮ็ดเฮ็ดให้
เห็นเพิ่นกันเห็นกันเพิ่นนำได้เด้อ ที่จะเพิ่นนี้ได้เพิ่นได้
ครับครับครับ
เออผมไปสอบสวนมาแล้วถามมาแล้วมันมีอย่างเรา อย่างเขาเขาเขา เขามามันเป็นอย่างนั้น ผมนี่ยังบ่บอก
ชนะ
หลวงปู่ใส่
เลยผมยังบ่ สนามยังเล็กผมว่าผมหูเรื่องน้ำผมพระผมใหญ่
ผมก็เป็นพระผู้น้อยผมบ่รู้เรื่อง
ผมบอกว่าผมผมผมบ่หวังไปหยังบ่ว่าเพราะว่าเขาเป็นผู้น้อยไปบอกมากระทบกันมันบ่งามผมว่า บัดนี้ นี่นั่นแหละผมยืนยันผมยืนยันว่าว่าผมไปถามเลย มันละครพระ พระผมอยู่จักกันดีเนาะ ธรรมดา เฮาเฮาสิร้องผมเลย เออเรื่องบ่มันธรรมดาเลยจะร้อง
คือความหมายว่าอยากให้เว้า
แม่ แจกไปเลยใส่กล้องดีเลย
รอแจก
แจกแน่เนาะแนวห้องแนวเลย
เดี๋ยวให้หลวงปู่มาเกิน
อ่า
แจกเลยสิแตก
เดี๋ยวหลวงปู่บ่
ฮะ
เดี๋ยวหลวงปู่หนังสือ
ครับเดี๋ยวหลวงปู่
เอามากันนะ อันนั้นว่าจะให้คอยเมื่อนั้นหลวงปู่ให้เลยไหม ให้หนีไหม เอามากันนะ
เอาบางจากกันกันนะ
หนีว่าเดี๋ยวผมให้หลวงปู่ปอกไปเลย
ครับผม
เรียกรุ่นเรียกรุ่นเรียกรุ่น เรียกรุ่น วันนี้แม่เรียกรุ่น
แปดปี
ร้านนี้ไม่ได้รับ
กำลังเลี้ยวห่วงหาสักดาวอยู่
ไม่
เครื่องกาแฟมาสั่งมันบอกคนว่า
ไม่
ฟันหมู
ใช่ สบายดี
เก่าครับคือเก่า
นะ
คือเก่านี่แหล้วเห็นกันเห็นกันบันไดก็ซ้ำเก่านี่
คนดีไปเลยเนาะ
ซ้ำเก่านี่
คนดีใช่อยู่แล้ว
พิจารณาพิจารณาบ่
ครับ
คนดีคนดี
สาม สามพฤษภานี่
บอกเลย
พอแล้ว
เป็นหยังหน้าที่เฮาหน้าที่เฮาเป็นหยังไงกราบได้กราบนิมนต์กราบ
ไม่
แต่สักดาวเลย
ไม่
ว่าบอกเรื่องกาแฟไปนอน
เจ้าน่ะผมนี่เขาไปตามแต่เช้าที่หันแบบมามาเจ้า
เขาบ่มั่นใจ
บ้านเขาไปตามแต่เช้าเจ้าเขาไปตามแต่เช้า
ตอนนี้พระเถระที่เมตตา